รถเก๋งเล็ก Eco Car รุ่นประหยัดน้ำมันได้สูงสุด 24 กิโลเมตรต่อลิตร กับ MITSUBISHI ATTRAGE ปีใหม่เลขไมล์เพียงหลักหมื่น สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแป๊บอีกแล้ว วันนี้น้องแป๊บมีรถเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถเก๋งเล็ก Eco Car อย่างที่บอกว่าเป็นรถประหยัดน้ำมันเลยนะคะ ก็ว่าได้ เดี๋ยวมาดูกันนี้กันก่อนเลยนะคะ คันนี้เป็น MITSUBISHI ATTRAGE เป็นเครื่อง 1.2 GLX เป็นปี 2018 กับราคาพิเศษสุดๆ มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บมาบอกท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวมาชมสภาพตัวรถนะคะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนเลยสำหรับคันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ daylight และไฟตัดหมอก ดวงไฟดูโตสวยกลมสวยงามมากๆ โอ้ยน้องการเนอะ เดี๋ยวมาชมสภาพด้านข้างกันบ้างนะคะ สีตัวรถคันนี้เป็นสีเทาดำหรือว่าสีเทา เป็นสีเดิมๆจากโรงงาน รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสภาพสวย มาพร้อมกับเบ้ามือจับแบบโครเมียมของ a c t r a นะคะ และคันนี้ก็มาพร้อมกับของตกแต่งเป็นคิ้วกันศาสตร์ของ a c t r a เดี๋ยวมาชมสภาพภายในนิดนึงนะคะ ให้ดูว่ารถของเราสภาพเดิมๆจริงนะคะ มาดูที่เม็ดอาร์คนะคะ ที่ฝั่งประตูกันก่อนเลยนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุดมากๆเลยนะคะ อาจจะแข็งนิดนึง เพราะว่าเป็นรถสภาพเดิมๆจริงๆกันเลยจ้า สำหรับฝาน้ำมันก็เป็นโครเมียมนะคะ มาดูในส่วนของล้อของเราก็เป็นยางล้อเดิมๆจากโรงงาน เป็นยางแม็กซิสเป็นยางปีใหม่ปีปัจจุบันกันเลยจ้า เดี๋ยวมาชมสภาพด้านหลังกันบ้าง คันนี้ก็ตกแต่งมาให้สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็ครีบฉลามหรือว่าครีบเสาอากาศนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังตรงนี้ของเรานะคะ ก็คาดด้วยโครเมียม สวยงามมีโลโก้ตรงกลางนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งสายซิ่งเราแต่งท่อมาให้ด้วย เดี๋ยวตามมาชมสภาพภายในกับน้องแป๊บกันเลยนะคะ เป็นรถเก๋งเล็ก Eco Car น่ารักน่ารักภายในก็จะเป็นโทนสีดำมาพร้อมกับพวงมาลัย 3 ก้านมี SRS แบร์แบกคู่หน้า มาพร้อมปุ่ม control รับสายวางสายหรือเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนสามารถใช้งานได้ง่าย และที่สำคัญไปกว่านั้นเลขไมล์น้อยมากๆเพียง 50,000 กว่ากิโลเท่านั้น เป็นเกียร์ออโต้ เป็นขั้นบันไดสามารถใช้งานได้ง่าย ภายในเป็นเบาะผ้าโทนสีดำดูแลรักษาง่าย เดี๋ยวตามมาชมสภาพภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ สวยงามกว้างขวางถึงจะเป็นรถเล็ก มาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่ง และพร้อมติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อน เดี๋ยวตามมาชมสภาพภายในกับน้องแป๊บกันเลยนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานเป็นเครื่อง 1,200 ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุด เดี๋ยวมาชมในส่วนของคันหน้ากันบ้างนะคะ คันนี้คันหน้าจะเป็นเดิมๆจากโรงงานน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนแต่อย่างใดอาร์ตแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัด สภาพสวยเดิมๆจากโรงงานกันไปเลยจ้า เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถเก๋งเล็กคันนี้นะคะเป็น MITSUBISHI ATTRAGE เป็นเครื่อง 1.2 GLX ปี 2018 กับราคาพิเศษสุดๆนะคะ ราคาอยู่เพียง 309,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆอยู่เพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้น และประหยัดน้ำมันสุดๆอยู่ที่ 24 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้เพียงโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ 0611786999 นะคะ สนใจแล้วรีบแคปหน้าจอบอกว่าน้องแป๊บรีวิวนะคะ รีบกริ้งกรังมาเลยนะคะ บ๊ายบาย